คือหลายคนก็บอกว่าทำไมนุ่นน่ะรับแต่บทเดิมๆ เช่น เป็นเมียหลวง แต่เมียหลวงแบบเยาวยอดอ่ะมันก็ต่างจากเมียหลวงในน้ำพิงในกระเช้าสีดา โดยสิ้นเชิงเงี้ยค่ะนุ่นว่ามันก็ยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ โชคดีจังเลยที่ยังมีโอกาสได้รับบทที่เรายังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เรื่องนี้นุ่นถ่ายมาปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นการเข้าไปตัวละครมันเร็วมาก
อืม
มันเหมือนเรารู้จักเพื่อนคนหนึ่งมาแบบมา1 ปีอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ เร็ว ค่อนข้างเร็ว แบบสมมติห่างจากการถ่ายไปเดือน2เดือนเงี้ย เข้ามาปุ๊บอยู่ได้
คือ
เข้าใจเขาได้ เพราะนุ่นจับแกนของเขา
ดีดนิ้วปั๊บแล้วเป็นได้เลย
ก็เป็นได้ อะไรอย่างเงี้ย อย่างแรกเลยมองว่าอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอน คือคิดตั้งแต่เด็ก ไม่ได้คิดตอนอายุแบบเท่านี้ค่ะ เพราะว่าธุรกิจแรกที่นุ่นทำนี่คือเปิดโรงเรียนสอนรำไทย สอนเต้น ซึ่งโหตอนนั้นอายุ25มั้งคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกสนุกด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่ชอบด้วย แต่ว่าการลงทุนก็คือความเสี่ยง คือในช่วงหนึ่งคือมันก็อาจจะดี แต่ช่วงหนึ่งที่วัฒนธรรมทางตะวันตกเข้ามาเยอะๆเนี่ยค่ะ คือรำไทยมันค่อนข้างหายไป ค่ะ แต่ตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะ <laughs> ปิดไปแล้ว แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย นุ่นก็มีโอกาสได้ทำโครงการทูตน้อยวัฒนธรรมไทย ก็คัดเลือกประกวดเด็ก4ภาค ก็ไป4ภาคเลย ทำรายการ แล้วก็เอาไปโชว์นาฏศิลป์ไทยที่ต่างประเทศอะที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ เพราะเราเห็นแบบ คือคนไทยอาจจะมองว่าแบบเห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าเวลาเราไปรำไปโชว์ให้ต่างชาติดูอะโอ้โหเขาว้าวอะเราเห็นตาที่เขาว้าวกับน้องๆ เห็นการแสดงของเขาอะไรเงี้ย คือก็ภูมิใจแทนค่ะ ภาพ Day One ที่นุ่นคิดว่าเป็นนุ่นวรนุชเนี่ย น่าจะมาจากละครเรื่องแรก เรื่องแรกคือเรื่องปอบผีฟ้า ก็จะเป็นละครลำ มันมีลำด้วย แต่อาจจะไม่ใช่ละครที่เน้นในการรำ และคือนุ่นเองเป็นคนที่เรียนนาฏศิลป์อยู่แล้ว มันก็เลยเหมือนได้รำ แล้วจำได้ว่าวันแรกที่ต้องเจอนักข่าวเยอะๆเนี้ยค่ะ เขาให้รำผีฟ้า เป็นโชว์ใหม่นะคะ เป็นการแสดงใหม่ที่แบบเหมือนเปิดกล้องด้วย แล้วก็เหมือนได้เป็นการแนะนำตัวเองให้กับ สื่อมวลชนด้วย แล้วกับทุกคนนี้ค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นอันนั้น แล้วก็ ละครปอบผีฟ้าก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จสำหรับเรื่องแรกของนุ่นเนี่ยคนก็เลยจำค่ะ ตั้งแต่อายุ 16เนี่ยค่ะ ไม่ได้คิดว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่หรือไม่ได้คิดอะไรแบบไกลๆเลย เพราะว่าสมัยก่อนคือแค่เรียนกับทำงานเนี่ยมันค่อนข้าง เต็มมากๆแล้วกับเวลาที่เราแบบไม่มีเวลาส่วนตัว ไม่มีเวลาได้เที่ยวกับเพื่อน นุ่นจะขาดชีวิตที่เป็นแบบ วัยรุ่นกับเพื่อนเนี่ยไม่มีค่ะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบอ่ะโอเคเซ็นสัญญาแล้วก็มาทำงานเล่นละครทำไปด้วยเรียนไปด้วยคือแค่นั้นเลย ไม่ได้คิดอะไรนอกเหนือไปกว่านั้น ว่าแบบอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เรารักไหม เรื่องแรกนุ่นว่านุ่นก็ยังเล่นละครไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเข้าใจค่ะ การเล่นละครที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือการเล่นละครแล้วแบบเรารู้สึกฟีลอะไรเงี้ยคือเรื่องอีสา เป็นละครเรื่องที่3ของนุ่น คือเรื่องนั้นเนี่ยนุ่นเล่นเป็นคุณหญิงโสภา แล้วก็ได้เข้าฉากกับพี่ต้อมรัชนีกรเยอะ พี่ต้อมเป็นอีสา แล้วก็มีพี่วุฒิอัศราวุฒิเหลืองสุนทรเล่นเป็นคุณสมศักดิ์ คือเข้าฉากเขาเก่งอะค่ะ แล้วพอเราเข้ากับเขาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า อุ๊ยมันเป็นตัวละครจริงๆ มันไม่ใช่นุ่นวรนุช มันเป็นตัวละคร เป็นคุณหญิง ซึ่งจริงบทมันค่อนข้างไกลตัวมากๆเลย แล้วก็แบบเศร้า คือมันชีวิตนุ่นจริงๆไม่ได้แบบต้องมานั่งร้องไห้อยู่ตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมารับบทอันเนี้ย คือร้องไห้เยอะ แล้วก็แบบมันเศร้า มันทุกข์กับชีวิต ในขณะที่เด็กอายุ17อะไรเงี้ย นุ่นว่านุ่นต้องขอบคุณพี่ต้อม ขอบคุณพี่วุฒิอะไรเงี้ยค่ะ ที่ทำให้เรารู้จักการเล่นละครว่ามันคืออะไร แล้วก็คิดเลยว่าแบบเห็นพี่ต้อมเล่นแล้วก็แบบเจ๋งจังเลยอะวันหนึ่งอยากมีโอกาสเล่นเป็นตัวพี่ต้อมจัง แล้ววันหนึ่งก็ได้เป็นตัวนั้นจริงๆค่ะ ถามว่ารู้สึกไหม มันต้องรู้สึกดิ่งบ้างเป็นบางครั้ง แต่ว่าจะไม่จมอยู่กับมันนะคะ เป็นคนที่แบบ คิดว่าปัญหาสามารถเกิดได้กับทุกคน เมื่อเกิดปัญหาแล้วเราต้องหาวิธีแก้ ถ้าเรามัวแต่แบบ จมจมจมดิ่งอยู่กับเขาเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางแก้ได้ แต่ก็อาจจะโชคดีที่มีเพื่อนๆมาคอยรับฟัง บางครั้งคือเขาอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ แต่เขาแค่ฟังเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามีใครบางคนที่มาให้เราแบบคอยระบายอย่างเงี้ยค่ะ มานั่งคิดแล้วก็อาจจะโชคดีที่ไม่ได้แบบไม่ได้มันดิ่งจนถึงรู้สึกแบบแย่กับร่างกายตัวเองหรือสุขภาพตัวเองหรือความคิดอะไรเงี้ยไม่ค่ะ เข้าใจมันมากกว่า ต้องใช้ความเข้าใจก่อนว่ามันเกิดจากอะไร สมมติ มีคนคนหนึ่งที่แบบอุ้ยทำไมทำกับเราแบบนี้อะไรเงี้ย สมมตินะคะ อันนี้เป็นวิธีการมองโลกแบบที่หม่อมน้อยสอน คือนุ่นมีโอกาสได้เรียนการแสดงกับหม่อมน้อย ซึ่งนุ่นชอบวิธีนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอะไรได้ประโยชน์หลายอย่าง หม่อมเคยพูดว่าการเล่นละครน่ะ การมองตัวละคร มันสามารถช่วยให้เรามองคนในชีวิตจริงได้ คือละครน่ะทุกเรื่องอ่ะ ไม่มีใครการันตีได้ว่าละครเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จบางครั้งปัจจัยไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียว อยู่ที่ทั้งทีม อยู่ที่ผู้กำกับ อยู่ที่ผู้แสดง อยู่ที่คนเขียนบท ทุกอย่างมันคือองค์ประกอบรวม คือนุ่นเองก็เคยผ่านประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จมาก เรื่องนี้เรตติ้งดีมาก เรตติ้งน้อยก็มี คือมันก็มีถัวๆกันไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนรู้จากความผิดพลาด เอ๊ะ ทำไมเรื่องนี้เรตติ้งไม่ดี ก็ต้องมานั่งก็ดูแล้วว่า เอ๊ะ ทำไม เพราะอะไร ก็จะวิเคราะห์นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย นุ่นคิดว่าถ้าเราทำอะไรแล้ว ทำเต็มที่ 100% แล้ว ผลที่ออกมา มันจะเป็นยังไง อันนั้นก็คือให้คนดูเป็นคนตัดสินนะคะ พอนุ่นเริ่มจะแต่งงานเนี่ยค่ะ ก็คิดแล้วว่า มันยากเนอะที่เราจะไปต่อ คือต้องทำใจว่าตีศูนย์ไว้เลยค่ะ แบบไม่คิดว่าแบบคนจะให้โอกาสเราทำงานหรือเปล่า เพราะ คือตั้งแต่ที่ผ่านมามันยังไม่มีนางเอกคนไหนที่แบบแต่งงานแล้วยังทำงานได้อยู่เงี้ยค่ะ มันก็ต้องคิด แต่ว่าอย่างคอนโดเนี่ยนุ่นรู้สึกว่าถ้านุ่นปลูกบ้าน เงินนุ่นจะจมไปกับตรงนี้ แต่ถ้านุ่นทำคอนโดอ่ะนุ่นจะขายได้ แล้วนุ่นก็จะมีที่อยู่ให้พี่น้องด้วย คือที่บ้านมีพี่น้องหลายคน 5 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มาอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เคยเห็นไหมคะว่าหลายคนที่พอแบบอายุระดับหนึ่งอาจจะมีลูกโตแล้วก็ต้องเลิกกับแฟนเลิกกับสามีอย่างเงี้ยเป็นครอบครัวที่ไม่สมหวังอะ แล้วนุ่นว่าแล้วคือไม่ใช่แค่สมมตินักแสดงนะคะ เป็นคนทั่วๆไปด้วย ที่แบบสมมติเลี้ยงลูกส่งลูกไปโรงเรียน แต่พอวันหนึ่งที่แบบเลิกกัน เขาไม่มีทางเดินอะทางเดินมันยากมาก แต่ณวันนี้คือนุ่นก็ยังโชคดีที่ทางที่นุ่นจะเดินเนี่ยยังพอมีให้นุ่นเดิน มันก็เลยต้องขอบคุณมากๆค่ะ พอโตขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในการทำงานคือการได้ไปเที่ยว เพราะว่าการได้ไปเที่ยวคือมันทำให้เราลืมทุกอย่าง ลืมว่าเราทำอะไรมาเรารับบทอะไรมาต่างๆ แต่ว่าพอไปเที่ยวเราได้เห็น สิ่งรอบๆตัวเงี้ยเราก็สามารถเอามาต่อยอดได้นะคะ คือเริ่มต้นจริงๆนุ่นอยากทำวอล่าเวอร์ไวเนี่ยเป็นที่เวลานุ่นชอบเที่ยวที่ไหนๆแล้วนุ่นรู้สึกว่า โอ๊ยที่เราไปมันสวยจังเลยอะทำไงดีอะ เราไม่สามารถคือตาที่เราเห็นอะเราไม่สามารถเก็บมาเป็นภาพที่เราเห็นได้ ก็เลยอยากทำรายการ แต่โชคดีช่วงที่นุ่นเริ่มทำเนี่ยคือการท่องเที่ยวมันค่อนข้างหยุดมากมันแบบสตั๊กมากเลยค่ะ ก็เลยไปลองคุยที่นั่นที่นี่ที่เราอยากเห็นแล้วเราชอบก่อน เพราะเราชอบไปที่ที่สวยงาม ก็เชื่อว่าถ้านุ่นชอบที่สวยงาม คนอื่นก็ต้องชอบเหมือนกัน ก็เลยเริ่มทำพอเริ่มทำแล้วอุ๊ยดีจังเลยอ่ะมันก็เหมือนเป็นการแนะนำบางทีไปเจอกับ ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะชอบคุยกับเขาว่าเขาเป็นอะไรยังไง จนวันหนึ่งนี่คือ นุ่นไปเกาะล้านคือเมื่อก่อนไม่เคยไปเลยตั้งแต่เด็กที่คือเพิ่งไปเมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ชอบจังเลยอ่ะแล้วก็เริ่มไปเจอ คนที่เกาะล้านก็น่ารักมากๆเลยอ่ะเป็นที่พักแบบเล็กๆแล้วก็จะคอยแบบแหย่เขาแบบทำอะไรอีกอ่ะทำด้วยสิทำด้วยจนตอนนี้คือตอนนี้กำลังสร้างที่พักเล็กๆอยู่3ห้องแล้วก็กำลังจะทำคาเฟ่ที่เกาะล้านซึ่งนุ่นไปร่วมทุนกับเขา อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องมาจากที่เราชอบด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็จะทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยไปเลยค่ะ มันก็ก่อให้เกิดธุรกิจแล้วก็ลงทุนไม่ได้เยอะแต่ว่าสนุกมากสนุกแล้วก็แบบได้ออกความคิดเห็นได้ช่วยการต่อราคาได้ช่วยแบบช่วยเขาคิดช่วยเขาทำไปดูที่จริงชวนเพื่อนๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดีมากเลยค่ะ คุณทำลายความเชื่อใจของยอดไปหมดแล้ว
คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนะครับ ผมจะอยู่ข้างๆคุณ
เธอมันก็แค่หมูแค่หมาที่ฉันจะเชือดเมื่อไหร่ก็ได้ คือบทประพันธ์เข็มซ่อนปลายจริงๆแล้วอ่ะ มันค่อนข้างนานแต่ว่าในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เอามาทำเขย่าใหม่เขย่าเขย่าเขย่าเล่าเรื่องแล้วบทที่นุ่นได้รับเนี่ยคือเยาวยอดเยาวยอดในบทประพันธ์กับเยาวยอดในเวอร์ชันนี้ก็อาจจะต่างแต่นุ่นเวลานุ่นอ่านบทประพันธ์นุ่นจะไปเอาหัวใจของเขา หัวใจของ ตัวละครว่าเป็นยังไง มาอย่างเช่น เยาวยอดจริงๆก็เป็นผู้หญิงอะที่อยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแต่จริงๆเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คนเห็น คือชีวิตเขา ชีวิตเขามันเหมือนต้องการความรักแหละเหมือนผู้หญิงทุกคนนี่ค่ะอันนั้นคือหัวใจของเขาซึ่งจริงมันก็ไม่ต่างจากผู้หญิงในสมัยนี้ทุกคนเรื่องความรักอะกี่ยุคกี่สมัยอะมันก็ใช้ได้เสมอ จนมาเป็นเยาวยอดในเวอร์ชั่นของช่อง7ของค่ายMagic Eve เนี่ยค่ะ เขาก็สร้างตัวละครให้นุ่นแบบสนุกมากเลยอะเล่นเองแล้วก็แบบแต่แล้วทำไมมันเยอะขนาดนี้ปมเยอะมาก แล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำแล้วก็ได้ทำ ทำให้เราได้เรียนรู้ตัวละครแล้วเราก็สนุกไปกับตัวละครเวลาที่จะต้องเล่นด้วย ก้าวเป็นคนที่ ฟังผู้ร่วมเล่น คือบางคนอาจจะแบบ ไม่ได้ว่าถึงใครนะคะแต่บางคนอาจจะแบบสมมติพะวงกับบทละครที่เราเล่นก็ต้องพยายามอุ้ยใกล้จะถึงเราพูดแล้วพอพูดคำนี้เราต้องพูดคำนี้ต่อต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเข้าฉากกับก้าวเนี่ยมันก็จะมี take time อะไรบางอย่างแล้วก็จะมี react อะไรบางอย่างที่มันจะได้จากตรงนี้แหละคือทุกวันนี้ก็ มีโอกาสที่จะเลือกงานเองได้เมื่อนุ่นวรนุชเมื่อก่อนไม่มีโอกาสเลือกงาน คือผู้ใหญ่ป้อนอะไรก็ต้องเล่น ตอนนี้เลือกงานได้บ้าง <laughs> ก็มีแบบช่วยพี่ๆบ้างแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือนักแสดงก็อยากทำอะไรที่เราแบบตื่นเต้นอยากทำอะไรที่แบบใหม่ๆและการทำงานกับเพื่อนนักแสดงใหม่ๆที่เราไม่เคยร่วมงานอ่ะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ตื่นเต้นสำหรับเรานะคะ เพราะว่า คือนอกเหนือจากการอ่านบทที่เตรียมมาเล่นแล้วค่ะ ความสนุกของการทำงานคือ ก็ต้องมาดู เพราะนุ่นก็ไม่รู้ว่าพี่จะถามอะไร อ่ะสมมติอ่ะเนี่ยมันก็จะเป็น react มันสนุกตรงนี้แหละ ค่ะ มันทำให้เราแบบ โอเค